สวัสดีครับผม เจอผมอีกแล้วนะฮะเจมส์ธีรดลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในช่วงกินเที่ยวช็อปกันนะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยผมก็จะพามากินครับ เราอยู่กันที่ร้าน Sweet Pista นะครับ ซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 31 นั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เป็น signature หรือสิ่งที่โด่งดังของร้านเนี่ยนั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์ครับ ซึ่งแฮมเบอร์เกอร์ของร้านเนี้ย ติด1ใน 5 เบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย โห แล้วก็นี่ฮะยังไม่หมดแค่นั้นครับ ภายนอกร้านเนี่ยมีจักรยานไว้คันหนึ่งเห็นไหมฮะเป็นจักรยานที่แบบค่อนข้างวินเทจและสวยงามมาก แต่อยากจะบอกเลยว่าข้างในเนี่ยยังมีให้ดูอีกครับ เพราะว่า เห็นบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยอยู่ในวงการปั่นจักรยานด้วยอ๋อแสดงว่าต้องมีจักรยานที่แบบหายากมากแน่ๆเลยครับ แต่ตอนนี้ผมอยากกินเบอร์เกอร์แล้ว แล้วเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ โอ้โห นี่ภายในร้านก็มีจักรยานด้วยนะฮะ เป็นแบบแมนๆเท่ๆ จริงๆผมก็ดูไม่ค่อยเป็นอ่ะ แต่ น่าต้องแพงมากเลย ก็บรรยากาศในร้านนี้นะฮะ โต๊ะกับพื้นเนี่ยจะเป็นไม้แบบค่อนข้างดูดิบๆเลย แล้วก็ส่วนเพดานกับผนังเนี่ยก็จะเป็นปูนเปลือยฮะ เป็นแบบแต่งแบบ loft ครับ ก็จะทำให้ร้านเนี่ยดูค่อนข้างแบบอบอุ่นเลยทีเดียว หนังสือเขาเป็นแบบสิ่งนักปั่นจริงๆเลยนะ เป็นแบบ เกี่ยวกับแบบจักรยานหมดเลยอ่ะ จากญี่ปุ่นด้วย ซึ่ง จะโด่งดังเรื่องเบอร์เกอร์จริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลอง เป็นเบอร์เกอร์หน้าเนื้อกัน ร้านนี้ชิคมากจริงๆอ่ะ และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในร้าน Sweet Pista กันแล้วนะฮะ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมต้องชื่อร้าน Sweet Pista คือที่มามันเป็นอย่างนี้ฮะคำว่า sweet เนี่ยในที่นี้ก็เขาหมายถึงของหวานครับ ก็คือจะมีพวกเค้กมีขนมอะไรอย่างนี้ด้วย ส่วนคำว่า pista เนี่ยในภาษาอิตาลีแล้วอะที่จริงแปลว่าจักรยานครับผม คือเป็นสิ่งนักปั่นไง พอรวมกันก็จะเป็น Sweet Pista อาหารในร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือว่าอะไรเนี่ยจะเป็น homemade หมดเลยครับ ซึ่งทำเองหมดเลย เพราะว่าทางพี่เจ้าของร้านผู้หญิงเนี่ยจะถนัดเรื่องการทำเค้กอบขนมปัง ส่วนทางด้านพี่ผู้ชายเนี่ยก็จะถนัดเรื่องการทำครัวการทำแบบสลัดอะไรอย่างงี้ครับผม ก็ตอนนี้หิวมากแล้ว เมนูที่เราสั่งจะเป็นอะไร ไปดูกัน และนี่ก็คืออาหารทั้งหมดนะฮะที่ผมสั่งมาอย่างแรกเลยครับ คือขึ้นชื่อได้ว่าเป็น signature เลยก็คือ Triple Cheeseburger ที่ขึ้นชื่อว่า Triple Cheeseburger เนี่ยเพราะว่ามีชีสทั้งหมด 3 ชนิดเลย ก็คืออย่างแรกเนี่ยจะเป็นอเมริกันครับ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นเชดดาร์แล้วก็อย่างที่ 3 เนี่ยจะเป็น Swiss cheese นะฮะ ก็คือ ใครที่ชอบทานชีสเนี่ย พลาดไม่ได้เลยนะ เป็นเบอร์เกอร์ที่แบบมีชีส3ชนิดเลยนะ ซึ่งเบอร์เกอร์เนี่ยก็จะเสิร์ฟพร้อมกับนี่ครับ เป็นสลัดจานเล็กๆ น้อยๆ อย่างนี้ มาที่ต่อไปกันครับ ต่อไปอันนี้เราจะเรียกว่าข้าวแมวครับ คือก่อนที่จะมีข้าวแมวเนี่ย ที่จริงเขาบอกว่ามีข้าวหมามาก่อนนะ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วทำไมต้องข้าวแมวข้าวหมา คือวิธีการทำเนี่ยคือหลังจากที่เรา อันนี้มันก็จะเป็นปลาทูอะฮะ แล้วตอนที่เรานำมาคลุกกับข้าวเนี่ย คือเราจะเอาไปคลุกในกะละมัง แล้วถึงเอามาใส่ในจานนี้ก็เลยได้ชื่อว่าข้าวแมวนั่นเอง นี่ก็จะมีพริกน้ำปลาให้ด้วย ส่วนอย่างต่อไปครับเป็นซี่โครงหมูทอด นี่ก็ดูจาก หลาย ๆ อย่างแล้วก็ต้องแบบ น่ากินมากแน่ ๆ เลยอะ แล้วก็มาที่อย่างต่อไปกันเลย อันนี้ก็คือเป็น Sweet Pista สลัดนั่นเอง ก็คือจะเป็นสลัดที่มี onion อยู่ข้างบนนะครับผม แล้วก็มีภายในร้านนี้ก็จะมีเครื่องเคียงเตรียมให้ครบทุกอย่างแน่นอน แล้วก็นี่ครับพลาดไม่ได้เลยนี่คือน้ำฝรั่งนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่า กินแล้วอร่อยและสดชื่นมาก ๆ จริง ๆ ตอนนี้ผมหิวมากแล้ว กินกันเลยดีกว่า เราเริ่มที่อย่างแรกกันก่อนเลยดีกว่า Triple Cheeseburger ชีสเยิ้มๆจริงๆเลย ผมลืมบอกไปอันเนี้ยจะมีให้สั่งเป็นหมูกับเนื้อนะฮะ ซึ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นเนื้อ ผมชอบกินซอสมะเขือด้วยไง มันกลมกล่อมอ่ะขนมปังไม่กรอบไปไม่นุ่มไป มีรสชาติชีส3ชนิดที่แบบ หลายๆแบบอ่ะไม่ใช่ซ้ำเดิมอ่ะแล้วก็คือแบบที่สำคัญเนี่ยเนื้อคือไม่เหนียวเนื้อนุ่มแล้วก็ถ้าเห็นสีเนี่ยคือจะเป็นแบบ ค่อนข้างเป็นมีเดียมแรอยู่พอสมควรนะ คืออร่อยมากอ่ะจริงๆต่อไปครับ เรามาที่ข้าวแมวกันดีกว่านี่เขาก็จะมีไข่แบบเป็นไข่ อย่างนี้มาด้วยนี่ไข่เส้น คือข้าวมันนุ่มอยู่แล้วนะฮะอันนี้คงไม่ต้องบอกแล้วกันคือกินเข้าไปเนี่ย คือจะได้เป็นรสชาติของปลาทูเลยเพราะเป็นข้าวคลุกปลาทูใช่ไหมคือรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากแล้วก็บวกกับไข่เจียวที่มีมาให้ด้วยเนี่ยคือเป็นเมนูที่ทานง่ายแล้วก็คลาสสิกมากๆครับผมชอบมาที่อย่างต่อไปกัน เขาจะเป็นการทอดแบบค่อนข้างแบบกรอบนะฮะ กรอบนอก นุ่มใน ผสมผสานอย่างลงตัว บอกเลยว่า เนื้อไม่เหนียวและอร่อย ขาดไม่ได้คือสลัด เราต้องกินสลัดนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่กินสลัดเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบกินผักเนี่ยคืออาหารในวันหนึ่งก็จะได้รับไม่ครบ5หมู่นะครับผม แล้วพออาหารได้รับไม่ครบ5หมู่เนี่ยร่างกายเราก็จะไม่แข็งแรง เฮ้ยตอนแรก ว่าจะธรรมดา คือน้ำสลัดเขาอร่อยมากจริง เหมือนเขาจะใส่แบบเป็นน้ำสลัดอันนึงแล้วก็เป็นครีมสลัด อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันอร่อยมากอ่ะคือปกติผมก็ไม่ค่อยชอบกินผักมากเลยแบบมันลบกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นเขียวของผักไปได้เกือบหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นสลัดที่อร่อยมาก ถ้าเจอสลัดอย่างเงี้ย กินผักได้ทั้งวันมี onion มาก็ต้องกิน พูดเลยว่าเป็น onion ที่ น้ำมันค่อนข้างน้อยเลยอ่ะคือกินเราไม่ต้องห่วงว่าจะอ้วนเลย ดีมากจริง นี่แล้วผมอยากจะบอกนะสำหรับใครที่คิดว่าเนี่ย กินแต่แบบกินพวกชีสอะไรอย่างงี้จะอ้วนไหมเนี่ย คือที่จริงมันก็อ้วนแหละแต่ว่าถ้าเรากินในแบบปริมาณที่พอดีเนี่ยคือร่างกายเรามันต้องการอาหารทุกหมู่อยู่แล้วอะ คือถ้าสมมติ เรากินเข้าไปไม่เพียงพอเรากินน้อยเนี่ย น้ำหนักที่มันลดไปมันก็จะเอาเหมือนแบบเอาพวกกล้ามเนื้อไปลดอะเพราะว่าเราได้แบบได้สารอาหารไม่พออะเพราะฉะนั้นเราต้องกินให้ครบ5หมู่นะเรากินให้พอนะ เนี่ยมาผมมันมีความรู้มาแบงค์ได้อะไรไหมล่ะ จริงเหอะ อยากจะให้ดูเนื้อจริงๆคือแบบยังแดงๆอ่ะ ดีดี เป็นไงฮะสำหรับร้านนี้ผมต้องพูดเลยนะว่าเบอร์เกอร์ร้านเนี้ยสมควรติด1ในห้างที่ทุกๆคนบอกจริงๆ แต่ว่าร้านเนี้ย ก็ไม่ได้อร่อยแค่เบอร์เกอร์อย่างเดียวนะคือเมนูอื่นๆเนี่ยก็ยังอร่อยอีกด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากมาเนี่ยร้านนี้มาไม่ยากเลยเพียงแค่คุณเนี่ยเข้าซอยสุขุมวิท31มาเท่านั้นนะฮะแล้วตรงมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอเป็นโครงการครับ Green Connect ครับผมข้างหน้าเนี่ยจะมีป้ายสีเขียวๆอยู่เราก็เข้ามาเลยครับจะมีที่จอดรถนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้างหน้ามีร้านจักรยานอีกด้วยสำหรับสิ่งนักปั่นเนี่ยก็สามารถเอาจักรยานมาแบบทิ้งซ่อมไว้แล้วก็มาแบบมากินอาหารอะไรอย่างงี้ได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องน้อยใจนะฮะสำหรับใครที่ไม่ใช่สิ่งนักปั่นเนี่ยที่นี่ก็ยังมีบรรยากาศที่แบบค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร fresh แบบบรรยากาศมันดีอะฮะก็อยากให้ลองมากันนะครับส่วน ครั้งหน้าเนี่ย ผมจะพาไปกินเที่ยวช็อปที่ไหนเนี่ยก็ต้องติดตามชมอีกนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมไปละ